สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงเลขอิหยังยกแต่มือนี่บ่ฮะ เมฆมาเล่นน้ำยายได้อมื้อนี้ ฮะ หมายความว่าได้นะ ฮะ ยกมือน่ะนะ ฮะ เฮ็ดได้ได <laughs> เป้บ่เป็นแล้วจานเมฆเอ้ยแม่ก็เป้บ่เป็นแหละอืม จักแม่นเลขอีหยัง บรรยากาศสดใสแดดเด้อพี่น้องเด้อ แดดพูน พูน อาสดใสยามมื้อเช้า อืมสดใสยามมื้อเช้าด้วยนี่ตอนนี้ก็แปดโมง กลัวแปดโมงสิบห้านาที ตำกี่จอยทางนางเท่าจอยเพิ่น คุณแม่ก็สิเตรียมไปรวมอยู่วัดเด้อ แต่งตัว ไปร่วมอยู่วัดมื้อนี้ สมาคมเพศหญิงลงมาแต่เมือง ร่วมผู้หญิงเนาะพี่น้อง นี่ยังก็ไปบ้านเมืองเฮาว่าซั่นซะ ลงมีมอนโอ้นก่อน ข้างก็จนทุ่ม <laughs> ข้างก็จนทุ่มโพดนั่งวะ
เอา มันมาได้เลย
ตายลูกชายหลาพี่น้องพูโซ่โตแล้วพูพูพู เออ ลูกหนึ่งเข่าได้ มือนี้ มือนี้ลูกหนึ่งเข่าได้ลูกชายหลาเขา ไปเอาไม้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่กะไปอยู่ดอกเวียกเพิ่นซอยอ้าย นี่ปาดไม้
อ่าเขาหุงกับเมียเพิ่นโทรมาหาเด้อ
เด่น เพิ่นเมียนอันนี้ได้เมื่อคืนนี่เนาะเออ เกลือให้เกลือมาเด้อเขาหูเรือหน่อยเดียวนะ
ต้ม
อันซอยให้ไผเนี่ย
ซอยไปขาย ไปซื้อก็เอา
ซอยไปนี่แหละไผเอากะ ปล่อย เพิ่นเมียนไม้นี่นะเพิ่นไปเมียนได้ใส่ไหนไปใส่หมดละไม้นี่
ผมได้กองใจนี่
คันคอยบ่มีเขาก็อยากได้อยู่ไม่แค่
เออนี่เนาะ กองอยู่นี่เนาะ
เอาเห็ดตูบอยู่หน้าบ้านนี่
งามงาม แม่เลยเห็ดตูบนั่งผู้ดีเลยแป้นนี่
นี่ผมมาค้ำหน่อยเพิ่น
เออ
เรื่องการสั่งก่อน
เห็ดแป้นนั่งเห็ดเห็ดตูบนั่งในหน้าบ้านนะพอดีอ่อนเลย
ตัวเห็ดบ่แน่น
อาหารคักอะไร
ตัวได้บ่แน่น
โอ้ยไฟดอกแหลกดอกแหลก
เดี๋ยวตัวจักปีแล้วนะโอ้ผมจะตัวซื้อใหม่ดอกไม้เฮ็ด
อันได้เห็ดสำนั่นได้เห็ดสำเตียงหลังบ้านหั่นเลย
ก็ได้บ่ซื้อใหม่ดอกไม้เฮ็ดก็
ให้ไทยหน่อยเห็ดก็ได้อืม
ใหม่ไม่ย่างไม่ดิ้วตัวอีหยังนี่ ซื้อซื้อเสามาคักกูวะ
แม่ แม่นเลยอืม
ก็ได้ซื้อ
หน่อไม้ก็ยาวเลยสิซับหน่อไม้ได้มื้อนี้ได้ สิซับหน่อไม้สิเฮ็ดหน่อไม้แห้ง สิต้มเฮ็ดหน่อไม้แห้งไว้เฮ็ดน้ำเฟอกิน อืมยาวแล้วทางนี้ นี่ ยาวแล้วนี่ คักก็เลย นี่เห็ดซ้ำนี่ละตูบนี่เห็ดใหญ่ซ้ำเตียงตัวนี้เนี่ยพอดีอ้นเลยตะหนาเฮือนน่ะ อืม บ่พอดีซ้ำนี่ พอดีซ้ำนี่พอดีนั่ง ซ้ำได้สินั่งหลายคนอยู่แล้วนี่ก็ได้
เอาเอา
ตัวนี้เอาไว้ก่อน เขาสิเห็ดอัน เขาสิเห็ดน้ำไม้แห้ง
อื้อหือ
นี่ซับน้ำไม้พี่น้อง สิเห็ดน้ำไม้แห้ง นะขอพี่ลูก
เอาคือเว้านี่
บ่มันบ่ไว้นะ
สองหน่อได้ไหม
เออสองหน่อไว้มันสัตว์ยังน้อยอยู่
เอาข้างนี้ได้นี่กระสองนี่
บ่พอแล้วมันบางแล้วนะพี่ก็พี่
เอา เห็ดหน่อไม้แห้งนี่แห้งหน่อไม้แห้ง
พี่แจ็คบางๆแล้วก็ต้ม
เอาคือสับสูงแท้
บ่แล้วลูก
มาเล่นในตู้เนี่ยคือยังอยู่
มันได้ซื้อ หมดแล้วหมดแล้ว
เห็นปะส่องอันนะ
ลืมซื้อไปตลาดเหมือนบ้านนี่ก็ได้
ในพามันสั่นตัวลุ่มนะอ้น
นี่ คุณแม่สิตากสิจักบางๆต้ม
ข้างนั้นเด้ ข้างนั้น
พี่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  เอาตัวนี้ อืม
มันเป็นแหนงแล้วนี่นะ
หน่อน้อย
น้องพี่น้อง
หน่อน้อยเอาไปแล้วหน่อน้อย
ยาวขนาดเห็นลาดอยู่
อืม
อือหือ
โอ้ตัวนั้นมันอะไรมันได้ล่ำซะมันใหญ่ นี่เขาเสียน้ำมันแห้ง
เจ้าบ่ต้องเสียดายนะ ที่มาเสียดายอย่างขอโทษ เอา
เอ้ย
เฮ้ยเด้อด <laughs> ก่อนน่ะยังที่สองทำหน่อ
บ่พอนะมันเงาชันเอาไว้แกงมือน่ะ
เออได้ปัจจะแกล้งค่ะเด้
อืมมันจะแกงได้สะ
เด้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 หนมใหญ่เลย
แกงแล้วเขาก็อยากแกงแบบมื้อนี้ก็ได้
<laughs>
มีหัวนะ
แม่มันเสียน จักบางๆต้มเฮ็ดน้ำตากเฮ็ดน้ำไม้แห้ง
มา
แล้วก็ซื้อกระดูกงัวมาต้ม
อยากหน่อไม้หน่อมันกับบรินี้แต่เฮือนแต่สั้นย่างเอาแต่เฮือน
เห็ดน้ำข้าวปุ้นอ่ะนะข้าวปุ้นน้ำใสนะพี่น้องแซ่บได้ข้าวปุ้นน้ำงัวนะ
ย่างออกแต่เฮือนก็ได้กินแล้วหน่อไม้
ใส่น้ำไม้แห้ง
อ้าวอย่าลงน้องเด้อไอ้เมฆเด้อมึงแน่พุ่นพี่น้องเอ้ยอย่าลงน้องป้าได้ไปลงน้องป้าลุงเบิ้ลนะ <laughs> เมื่อน่ะไปเห็นจะน้องป้าพุ่น กลับคืนไปไว้สิมายังไปเด้ ไม่ไว้ฉันไม่ไว้
ใส่ขั้นเด้อใส่ขั้นเด้อตกบ่อเด้อ
เออพ่อนอยู่คันน้องนั่นแหละ
เออ
เออเว้าอยู่ผู้เดียวนั่นแหละ
พ่อคนงามตกบ่อเด้อ
วะเกาหลีข่อยได้หาได้
แม่ตูดดากไปดูเจ้านะ
อืม
<laughs>
อืม
หมอยังไง
อยากยังก็ได้กินหม้อต้มปลา เจ้าสิต้มยัง
เอาชิลวกผักเลย ชิลวก
ผักเลยใช่
เออพักกันนะ
ผักอีกอ่ะ
พักมาอื้อ
เอาเราจะจะลวกมาขึ้นได้ผักอีกอ่ะ
พักรวมมิตรซื้อมาจากตลาด
ผักอีหยังรวมมิตรยังเอาเห็นแต่อันหน่อไม้กับผักตำลึงบ่ผักอีหยัง ผักตำลิงไว้ผักอีหยัง อ่ะพี่เมฆมาพี่ไปไปมาอยู่ลุงพี่ไป
ผักรวมมิตรมีทุกอย่างสุกอ่ะไม่ได้สุกซื้อมาหลายอย่างที่ไข่จากสุก ก็เลยลวกกินกับป่นปลาเมื่อคืนนี่
มาไว้เกิบกับใส่เอาเอาจังหน่อยก็ไงหลังเอาเอา มาพี่ไว้มาไหม
นี่แหละสูตรพอเพียงพี่น้องอย่างใหม่ก็ต้องซื้อ ปลูกเอาก็ได้ก้
มาแล
ิ
ว
น ปลาก็เลี้ยงเอาก็ได้กิน เนาะกล้วยก็ได้กิน
ลงมาลงมาพี่จะไปลงหนองปลาเลย
จนนั้นก็ได้ตัดกล้วยนั่นบ่ม กล้วยสุกเขียว
ไปเลยพี่น้อง เนี่ยหมักแท้ๆกับน้องปลาลงเบิ่นนะ นะ
อ่าเพิ่นเห็นปลาเนี่ยเพิ่นลงหมดนะได้ลงมันขึ้นบ่ได้บาด
เอ๊ะเริ่มแกส่งเลยได้อดแกส่งแล้วแกส่งแล้ว
อันนี้ได้ไปถ่ายเด้อติดเรื่องเด้อ
<laughs> หยุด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 
ติดเรื่องเลย
นั่นก็เมฆ มาปากมาปากเนาะเมฆเนาะ
มามามานุ่งส่งใส่ไหม โอ้ยไป
อยู่ไทยบ้านไทยเมืองแล้วว่านะ <laughs> อเมริกเอ้ย
โอ้ยแม่อันอันนี้ให้นี่นี่นี่จับให้เห็นคนแน่
ฮะ
ไม่ก็นอนใหญ่ใหญ่อ่อนๆ แล้วก็เข้ามาหรือเปล่าจ๊ะ เดี๋ยวจะโทรทางเขาลงมาหรือเปล่า ธรรมดาเข้ามาแล้วสำนี่
แปดโมงเขาก็มาแล้ว
เออแปดโมงเขาก็มาแล้วเขาเขาเวียก
เขาบรวมยังวะ
รวมผู้หญิงนี่แหละ
เพจยิงบ่ พนักพนักงานมาแต่ในเมืองบ่
อืม พนักงานมาแต่เมือง
โอ้โห
มาทุกเดือน บัดนี้มามานี่แหละกับคุณแหละสิ้นเดือนคนที่เศร้าแปด ทุกวันที่เศร้าแปดมาทุกเดือน
มีอย่าลงไปไหนอย่าลงน้องปลาไหน
ตกเด้อลูกเด้อ
แล้วแล้วก็นี่นี่
นี่อ้านี่ได้ได้เติบนะไม่
หาหนอ
อืม
หกหนอ พี่ทางในก็จะเห็ดพี่ยังพี่น้อง เฮ็ดยังอด
ต้มมะอึ
ที่ลวกโอ้
ลวกให้เจียวจ้ำ
หัว พวนละ
อัดไว้ในเฮ็ดคลิป
อะโกโก้อะโกโก้ อะโกโก้นี่เอ้ยเท่าขี้ดื้อพูนพูน นี่เรื่องแล้วนะคอยจะว่ามันเจ้าซื่อๆเด้อ เออ ขอว่าที่อ้อนช้อนจิตเจ้าเด้อ เท่าโกโก้เอ้ยเอ้ยสิไปใส่มื้อนี้บ่ได้ไปใส่บ่ ผู้สาวท้องหรือบ่ ฮะ ผู้สาวท้องแล้วเขาบ่ให้เชิงบ่ ยังบ่ได้ไปเลยนี่ แต่เก้ามือนี่ <laughs> ลงลบสามลบไป นี่บ่ไปเลยมันออกตรงหน้าบ้านไหลไปทุกที่ ติดผู้สาวแล้วบัดนี้เมียเพิ่นท้องแล้วนี่จะบ่ได้ไปนี่ เมียเพิ่นท้องแล้วจะบ่ได้ไปนี่เมียท้องบ่หึ เมียท้องแล้วบ่ได้ไปบ่บัดนี้ หึบ่มีบ่ลงบ่ หึ โกโก้มีหม่องลงบ่ เอ้ยเจ้านี่ อย่าขึ้นเฮือนลงมาลูกเอ้ยขึ้นไปยังเลยหึ บ่ต้องขึ้นดอก ขี้จอยก็กินข้าวหลายๆได้แถวดำมันนะก็ได้จะได้เกลือจะได้เกลือ บาดหันปัวดีแล้วดีพมาเป็นอีกก็มาท่าก็แห้งแล้วด้วยนี่ บาดขึ้นก็ได้ นี่อย่างยังกับบ่าย ยังกระนางในแถวน้อยยังไม่ได้เลยอยู่อันนั้นเดี๋ยวเขาก็แกะออกมา ได้สำนี้ เมื่อให้นางอ้นเพิ่น ของนางอ้นได้ในแกะเมื่อส่งเพิ่น แกะเอาแล้วก็ก่อก็ เมื่อเพิ่นสิอ้อมเห็ดหยังผู้อ้อมดินตาเมฆพุ่นแหละ โอ้มันก็ยาวเนอะ เสานี่จังสิทนออกน้ำหลัง ตกเด้อตกเด้อตกเด้อ ตกได้ เอาคลิปนี้กะ บ่มีหยังเด้อถ่ายลูกถ่ายหลานตาเมฆมาหลินนำกับแม่เพิ่น เดี๋ยวก็แม่มอนสิลงวัดไปร่วม โอเคบาย